สติตังนิวารณัง ผู้ใดที่มีสติย่อมนำชีวิตไปพบเจอแต่สิ่งที่ดี สวัสดีครับผมหมอนาถเมตตามหาอุดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจิ้งจกมหาเสน่ห์นะครับจิ้งจกมหาเสน่ห์ของหลวงพ่อรวยกันตสาโลนะครับ ท่านได้สืบ ต่อวิชามาจากหลวงปู่นายอินทศรีโลนะครับ วัดบ้านแจ้งนะครับ ตอนนี้ทางวัดป่ามหาลาภนะครับกำลังทำจิ้งจกมหาเสน่ห์เนี่ยเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนต่างๆนะครับ ได้สักการะบูชานะครับ เพื่อที่จะนำเงินนั้นไปสมทบทุนการสร้าง ถาวรวัตถุให้กับวัดนะครับ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับ ทีนี้ มาฟังประวัติคร่าวๆของหลวงปู่นาย วัดบ้านแจ้งนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าหลวงพ่อรวยกันตสาโลเนี่ยช่วงที่ท่าน ครองธรรมนะครับ หรือว่าอยู่ในเพศบรรพชิตในครั้งแรกนะฮะท่าน ได้ไป ยกพานครูนะครับ กับหลวงปู่นายอินทศรีโลนะครับ แล้วก็ทั้งหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดขนอนเหนือนะครับ ก่อน ที่ท่านจะมายกพานครู กับหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมเนี่ย หลวงปู่บุญมาเนี่ยเป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกท่านจะอยู่ในสาย ภาคกลางซะส่วนมากนะครับ หลวงปู่นายนะครับ หลวงปู่นายเนี่ยถือว่าเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ในช่วงหนึ่งนะครับ ท่านได้ไปเรียน วิชาอาคมจากนายจันนะครับ นายจันเนี่ย ซึ่งเป็นฆราวาสธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เมื่อนายจันได้ถ่ายทอดวิชา ให้กับหลวงปู่นายจนครบถ้วนแล้ว นายจันเนี่ยจึง พาหลวงปู่นายนะ ไปฝากตัวนะครับ เป็นศิษย์กับหลวงปู่สุขโดยตรงนะครับ และช่วงนั้นเองก็ ท่านก็ได้รับใช้ หลวงปู่สุขได้ร่ำเรียนวิชาด้วย จนหลวงปู่สุขได้ละสังขารลงไปนะฮะ ก็จึงถือว่าหลวงปู่นายเนี่ยนะครับ เป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ท่านก็ได้ จำพรรษาอยู่ในป่าช้านานถึง 20 ปีไม่ยอมขึ้นมาจำพรรษาอยู่กับกุฏิเลยนะฮะ เมื่อ พระครูสังฆกิจนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดบ้านแจ้งนะครับ มรณะนะครับ ญาติโยมก็ได้ ศรัทธาในหลวงปู่นาย จึงนิมนต์หลวงปู่นายขึ้นเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2496 นะครับ ตลอดชีวิตนั้นของหลวงปู่นายท่านได้นำวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาช่วยเหลือชาวบ้านและลูกศิษย์อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อถามว่าหลวงปู่นายอินทสีโลท่านมีวัตถุมงคลอะไรที่โดดเด่น และน่าสนใจบ้าง แน่นอนว่าวัตถุมงคลที่โดดเด่นของท่าน ก็จะเป็นจิ้งจกแกะนะฮะ แกะจากไม้บ้าง แกะจากงาบ้างนะครับ ก็หลวงพ่อรวยกันทสาโลก็นำสูตรนำวิชาเนี่ยที่ร่ำเรียนจากหลวงปู่นายมานะครับ มาทำทั้ง3อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ขนุนตายพาย ไม้พญางิ้วดำตายพาย ไม้มะยมตายพายนะครับ แล้วก็งาช้างนะครับ ตอนนี้นะครับทั้ง3ไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ขนุน ไม้พญางิ้วดำหรือว่าไม้มะยมนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับ ยอดสั่งจองเปิดมานี่สั่งจองครบถ้วนหมดเลยนะครับ เหลือแต่เพียงงาช้างนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่อยากจะสมทบทุนนะครับ ช่วยสร้างถาวรวัตถุให้กับวัดป่ามหาลาภบุญยแสงวนารามนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับสแลชเข้าไปที่กลุ่มสายตรงหลวงพ่อรวยกันตสาโลนะครับจิ้งจกมหาเสน่ห์นะครับ ท่านจะได้ทั้งความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังของวัตถุมงคลแห่งนี้นะครับ ซึ่งจิ้งจกมหาเสน่ห์เนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังที่ดีเด่นในด้านโชคลาภและเมตตามหานิยมเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็เมื่อได้ไปแล้วนะครับ ก็ตั้งนะโม3จบนะครับ ว่าด้วยอิอะอะมะอะมะอะอิอะอิจะหังอะมะสวาหะนะมะพะทะพะทะนะนะครับ และสำหรับธุรกิจต่างๆนะครับ พ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับ จะช่วยในการค้าขายเป็นอย่างดี พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับ วันนี้หมอนาถเมตตามหาอุดก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ